พี่น้องพี่น้องเอ้ยเห็นเห็ดแล้วพี่น้องนี่นี่
เก็บยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นบ่พี่น้องเห็นเห็ดบ่เอาเสาะ อ่ะสู้สู้เร็ว ปูมกับแป๊กแป๊กอ่าวันนี้หลานๆมาหาเห็ดมาน้องสันมา ฮี
ยัง จะกินยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บลูกพี่น้องหมานแห้งหมานแห้งเดี๋ยวพาไปเบิ้งเด้อหมูนี้เด้อหมูนี้หมูนึง ปล่อยตี นี่นี่นี่
ไม่หนูไปเก็บมันพ่อเด้อ
นี่ นี่พี่น้องนี่เบิ้งตูมตูม
นี่นี่ นี่
เก็บเลยเก็บเก็บพุ่ม
เออตัวเด็กว่า
พุ่มงัดพุ่มงัดพุ่มเดี๋ยว
ตัวยัง
เดี๋ยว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 น้องสั้นเดี๋ยว
ยังยังแต่
นี่พี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้งฮะ เออ นี่พี่น้องเบิ้ง ลายบ่ลายบ่ฮะ ฮะ เออท่านี่พี่น้องท่านี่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  เดี๋ยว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 ไม่พาไปงัดเดี๋ยวไม่ไปงัด อุ้ยงามพี่น้องงามงามงามไปเบิ้งอีกเบิ้งอีกพี่น้องนี่ไม่ได้งานท่านผู้มันสิแตกได้ไหมสิบอก
โอ้พี่เก็บเรื่องเรื่องมันออก
นี่พี่น้องอีกแล้ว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 นี่นี่ อยู่พี่อีกอยู่พี่อีกพี่ปาด
แม่บนพ่อยังหลายเลย
เออพองานยัง
แงดแล้ว
เดี๋ยวแม่จะบอกงานไปนี่งานตำตำ
แค่ดึงก็ได้ละอือ
หนูมันก็หักเอาดึงนั่นนะอ่ะ
ดึง
อ่ะดึงดึงดึง
อือก็เป็น
อ่ะดึงดึงหนูดึงอ่ะหนูมันจะหักได้นะหนูดึงอ่ะ
ไม่หัก
ตื่นเต้นแห้งพี่น้อง
แม่มันดีหักแม่แม่มันดึงออกมันดึงบอกเนี่ย
ตื่นเต้นคัก หนูออก ฮะ อ่ะดึงออกเร็วๆไปยืนรอตรงนั้นแหละอุ้ยน้องสั้นได้แล้วนะโอ้ยน้องสั้นก็ได้เว้ย
มันมันดึงบอก
โอ้เก่งเก่งน้องสั้นก็ได้เห็นด้วยกัน
เอาพี่ดิ
อ่ะเอาเอาเอาเร็วเร็ว
นี่ไงไม่ก็เหยียบแม่นี่ไงมันหลบอย่างเนี้ยเลย
หนูนั่นได้ดอกหนึง อุ้ยเห็ดตูมเห็ดตูม ลบอีกเคลียร์ใบไม้ออกนี่นี่เมียว่ามีนะนี่มีเสื้อบอว่าเมียนี่นั่นเห็นมั้ เห็นมั้นี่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 
น้ำ
นี่
เอาไปเร็ว
ตอนมีคนละอันมางัดเหล็กอยู่น้ำพอติเหล็กเหล็กอยู่น้ำไผ่
ของงัดเลยของ
เอาแล้วมีดดิ
ของงัดเลย
มีอยู่กับแม่ติเดี๋ยวนะ เดี๋ยวยายงัดให้
ของงัดเลย
เดี๋ยวยายงัดให้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งดึง อย่าเพิ่งดึง เอา เอาเอา
ยันไม่ได้
โอ้ยแตกเบิดเว้ยเอา
แต่กูด้วย
เอาถือถือถือ
โอ้ย
ถือก่อนถือก่อน
ของว่ามาแต่
อ่ะหนูถือหนูดึงยังหนูจะไปโกยเล่นไปเก็บเก็บเก็บเอาไปมาเหยียบนี่ สั้นเหยียบตีนี่
บอก
มันคือหัก
มาทางพี่
เอาถือพุ่มถือเร็วๆมันสิไปเข้าไปก่อนมันบ่ได้เห็นได้นี่
ย
อุ้ยนี่ตูมตูมเลย
ยายายา
เบิกอุ้ยสะเทือนยาย
เคลียร์ไปไม่ออก
เก็บขึ้นเดี๋ยว นั่นหักเบิดโอ้ยเนาะ
บ่ได้หัก
เอาเร็วๆเถอะ นั่น มีบ่หนูเคลียร์เบิ่งน้องสั้นมันจะเหยียบนะนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ตุ่มๆนี่เห็นบ่
นั่นผู้ใด
นี่ทั่วขี้ดินนั่นแหละ เดี๋ยวก็เด้อพี่น้องเด้องัดก็เด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเป็นประมาณอีกหมู่นึง
เก็บมองพี่จะบอก
อย่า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 ดึงอย่าดึงยายงัดก่อนน้องซัน
ดึงเลย
บอกว่ามันหักน้องซัน
มา
แม่ทาเองเลยเด้อ
อืม
แต่
อืม
ตอนนั้นตุ้งมาว่าฟันบอกว่าตุ้งว่าฟัน ฟันหนักแล้วตุ้งบอกว่า อะไร ไม่รู้เรื่อง
อย่าพึ่ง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 มึงอย่าสิงานให้มึงมึงออก
มันหักแล้วเนาะ
เอา
เอา กระดาษเหรอ
อืม ภูมิงัดยัง คือบ่งัด อุ้ยเนาะ อุ้ย
ฮะ
เขาได้เต็มตาแล้วแม่ว่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะเก็บใส่วางไว้
โอ้ยพี่
มึงมึง
พูดพูดมึงพี่แล้วมึงพี่แล้ว ไอ้แต่
หืม
มันมีผู้ใดมาน้ำติ
บ่ มันจะมาเฮาเลยแหละ
เมื่อกี้จะเขียนมาเลยอยู่ไหน
เฮาเหมือนกัน
ไปขี่หรือบ้าง
หืม อืม ถือแก้วน้ำไป
โอ้ พี่แต่ขายยาพูด
เออ เอาถือน้ำไป
เดี๋ยว
เหยียบเห็นบ่น้องสันเหยียบนี่เห็นบ่ เอาไปหาหาเอาไปหาไปแปะไปเอาไปหาไปแปะ
ใส่กระเป๋า
ไปใส่กระตาไว้ มึง วุ่นวายดีเลยมึง มันจะเหยียบเพชร เอ้ยเห็ดจะมันออกหลายพี่น้องเอ้ยกำลังออกโคบๆเลยพี่น้อง มื้อนี้นี่ คือหมานแท้ อุ้ยหมานแห้งหมานแห้งพี่ พี่ตูมกำลังแตกออกอีกก็มีนี่ อุ้ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสเตตั้งกล้องก่อนเด้อ พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้ว เปิดมันนี่คือเห็นงานพี่น้องเอ้ย ห้อยคนงานกับเบิ้งใกล้ๆกันมันต้องออกใกล้ๆกัน อืมเนาะ
เอารถขับไป
โทรศัพท์หนูนี่ก็ตายาย
รถขับไป
อุ้ยงานยากเลยพี่น้องเอ้ย ซูนโทรศัพท์ยายล่มเด้
เอารถขับฟังไทยก่อน รถขับเพื่อนกับเพื่อน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มีที่ท้ายลูก มีที่ท้ายลูกฟันด้วย
ลูกสาวเขากับพ่อผมพี่น้องเขาพ่อเขาก็ถ่ายเองเขาพี่น้องคุณนะเขาถ่ายเองเขา
พี่น้อง
พุ่มยางหาพุ่มยางหาเลยหาไว้แม่
มันเป็นยังไงรูปเห็น เห็นบ่เห็น
เฮ้ยน้องเอ้ย <laughs> ตามเก็บมันมาได้พี่น้องเอ้ย เห็นอ่ะ เห็นบ่ ให้ ที่พอเห็นน่ะ มันตูมดิ
เต็มเลย
มันตูม
เอาใส่ก่อน
อืม นี่พี่น้องอีกแล้ว
โอ้สั้นเลย
อีกแล้วพี่น้องอีกแล้วอีกแล้ว
เพื่อจะเอาหินออก
อ้ายงามงาม
เพื่อจะเอาหินออกนี่ก็ได้
มันสิ
มึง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 
มันสิอันนี้เนี่ย
พอเร็ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
มันยากเพราะสั้นนี่แหละ
อ่ะ นี่มีตุ่มขึ้นนะมีตุ่มขึ้นนะมีตุ่มขึ้นน้ำนี่อ่ะ
นี่ได้แล้ว มา ได้
เดี๋ยวก่อนแยกงานก่อน เอาโอ้ยขาดเบิดมาหนู
โอ้ยแต่เห็นขาดแล้ว
ว้าย ขาดเบิด เอามา
เจอแล้ว
อีกแล้วพี่น้องอีกแล้วอีกแล้ว พี่น้องเบิ่งสเตย์เฮดีมันแตกคืบเนาะ เออหนูมันแตกตัวหนูเคลียร์ที่นั่น มันแตกดิ
ไหน
เนี่ยที่หนูเห็นน่ะ
ใช่
เนี่ยมันแตกพี่น้องแล้วก็เคลียร์
อันนี้ที่ฉันเห็น
นี่ พี่น้องเบิ่งสเตย์เคลียร์มันแตกคืบเนาะนี่
มาเจออีกแล้วจ้าพี่น้อง
สเตย์เคลียร์นี่
เจออีกแล้วจ้ะ
เต็มเลยนี่
นี่ นี่
อะไรน้อยๆก็มีอยู่ในดินก็มี
กำลังออก ยังไง เนี่ย กำลังเคลียร์
อืมนี่นี่นี่ก็มีนี่จ้ะ
นี่จิ้มแห้งมันจะนี่
อะไร
มันจะหัก
แตกดิ
ตูม
ลอง
แตก
หลายอยู่ดี
ลองเคลียร์เบิ้งลองเคลียร์เบิ้งอันนั่น
นี่ เคลียร์เบิ่งบอกก่อน
มองแตกๆเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยแบบนี้มีหรือเปล่าแตกๆเคลียร์เบิ้ง
มองแตกๆดิ
อืม
แล้วก็เชียร์มองแตกๆแต่
อืม อุ้ยหนูเป็นงานทำมันแตกอย่างนั้นแม่บอกว่าอย่าไปเคลียร์มัน อืม นี่ล่ะ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหนูได้ไม่งานเอง อืม
เดี๋ยวเราขอคนก่อน
โอ้กินข้าวบ่เป็นเวลา เอ้ยพี่น้องเนี่ยเรื่องแต่แต่งงานไปได้อนุถือให้แม่ดิ
แม่ถือกล่องให้
เอา
โอ้
พี่น้องเด้อ
อืม แตกเบิดอืมแตกเบิด
หืม เต็มเลย
มีจับมือดี นี่ให้เขาบอกดี
ถ้ารู้ไปแล้ว
นี่พี่น้อง โอ้ยจะรวดจะรวด
แล้วแม่เขาเล่นเกมด้วยไหม
อือหือ เต็มเลยจ้า
อะไร
มา
นี่เขาเขาถ่ายรูปเด็กอะ
จรวดพี่น้องหัวจรวดนี่ สวยๆเลยจ้า
นี่จ้า
เป็นยัง
เปิดเลย สวยๆทั้งนั้นเลยจ้า
เดี๋ยว
นี่ ได้แล้ว
เดี๋ยวมีตูมนั่นนี่ ตูมลายอยู่
ตูมกับมีด้วยจ้า
เดี๋ยว นี่ไม่เห็นเมื่อกี้ดอกหนึ่งอู้นี่ไง
โอ้นี่เดจ้า
หันกล้องมันถือไหม หันกล้องเห็นไหม ฮะเห็นอีกที จะกรอบ เออนั่นแหละ
เจออีกแล้วจ้า
ฮะ เออนั่นแหละเคลียร์เคลียร์มันต้องมีตูมอยู่ตลอดเลยนี่
นี่มันเนาะ
นี่ไงในมือหนูนี่
นี่นี่ก็มี
อืม กำลังแทงขึ้น
มันกำลังเกิดเด้อ
จับกล้องหนูจับกล้องนิ่งๆจับกล้องนิ่งๆอันนี้ดอกหนึ่ง
เฮ้ย ไหน
นะ โอ้ย อืม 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 ปิดว่าง พี่น้องเบิ่ง กำลังแตกเหือพี่น้อง แทงขึ้น
อืม
แทงขึ้นเลยนี่งามนี่
เรื่องเพชรนอดก่อน
อ่ะหนูถือถือกล้องให้แม่มือนิ่งๆชัดๆแม่จะงัด มันมีเพื่อนมันใกล้ๆกันน่ะนี่ดีนี่นี่นี่เมนนะนี่
ไหน
หันหนูหันมานี่ก่อน พี่น้องว่าเมนบ่
น่าสิแม่นแหละ
ปึ๊บเอ้ยอีหลีอีหลีนี่
อี
ได้ได้ได้
น้ำ
นี่มันสัญญาณกลับไปกลับมาอยู่หันไหนสิเหยียบคุณยายเออ
นี่ น้อยๆก็มี อันแตกๆมีอยู่แล้ว
หนูหันไปตรงนี้หนูหันไปตรงนี้เออหันใกล้ๆ
อีเด็กแตก
ไหน
เบื่อ
ถือดีๆหนูถือดีๆถือกล้องดีๆ
เดิน
โอ้
แต่เขาพี่จะบอก
ยางสวยเลยจ้าพี่น้อง
มังงานซอยแม่ในบ่พุ่ม โอ้ย
ได้เต็มกระตาแล้วนี่
เอ้ย เอ้ย
ระวังนะความเพชร
อืมอืม
สวยสวย
ผม โอ้ย
อุ้ยน้อง
นี่
อุ้ยมีบ่นี่
เดี๋ยว
เร็ว
วันนี้มีตากล้องส่วนตัวแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อื
โอ้ว้าว
ม นี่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 
สวยๆทั้งนั้นเลยจ้า
กำลังคลอดกำลังคลอดจ้า
กดอะไร
นี่พี่น้อง
นี่
นี่ไง
ไม
น่าฮั
่
เดี๋ยวมาวางอีกมาวางอีก
กตะ ตะมุตะมิเลย
หนูจะดีๆหนูจะดีๆหนูจะดีๆเดี๋ยวตัวนี้อีกนี่นี่ที่แม่เจอเมื่อกี้นี่เห็นบ่เห็นตุ่มแม่งานบ่
นี่
เห็นตัวแม่หัดดินบนนี่ ให้
เดี๋ยวครั้ง
โอ้ยหักเลย หักเกาะเลย
เดินกอกเลยนี่
แม่ก็ขาว
อือหือ อืมพี่น้องนี่ เบิดแล้ว
มันหนูเจอแก
ไหน โอ้มี โอ้มีแล้ว
มันคิดเห็นมันเป็นเสียง
พอแล้วอ่ะ
ตาล
วาง
นี่
เดี๋ยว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 
ผู้ใดโทรมาวะอุ้
นี่
ว้
มึงไปไปโทรมา
เอาวาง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 
าว
งัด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  สวยแห้ง คิดอย่างดอกใหญ่แท้ ว่าแต่เห็ดตะไคร้บานใหญ่แห้งโพดเห็ดบวก นี่พี่น้อง ปื๊ดบานใหญ่ กำลังแทงขึ้นดึง ใส่แห้งยังพี่น้องใส่แห้งงัดยังคัก ปวดแขนไปแล้ว อืม อืม แตกไปเลย แตกไปเลย อืม แตกเบิดแตกเบิด โอ้ย อืม อืม แตกเบิดพี่น้อง เดี๋ยวเอาถุงมาคืน มาจากพี่น้องมาหัดงานเห็ดน้ำกันพี่น้อง งานเห็ดน้ำสเตย์ด้วยจ้า มันเตะ
อันนี้ย่างจากป่าแล้วฮะ
ปลาเดียว
เขาเขาย่างป่านี่ป่าที่สี่
เดินปลาเดียว
อันนี้เขาย่างป่าที่สี่ป่านี่
สเตย์ย่างปลาเดียว
เพราะว่าถนนฝั่งนั้นย่างสาม มาทางนี้สองป่า
หาจะได้ขอบทางแหละแต่ยังหาเห็นได้ขอบทาง
พ่อหมูใหญ่คักๆนี่กับหมูที่สองเนาะหมูใหญ่ๆคักๆนี่ แต่ที่เหลือก็หมูละเจ็ดแปดดอก ครับบ่ใหญ่ปานใด
ปวดแขนปวดเลยพี่น้องเอ้ยงานเฮ็ดจนดินกับแข็ง
เอา เอาเสียม
ไอ้เสียม ปวดแขนเบิดแล้ว ปวดแขนหมดแล้ว
ขูดดินออกเอามีดขูดดินออกก่อน เขาสันมันมา ดินมันแข็งเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าดินป่ามันทุกป่าสิอ่อนเด้อ ดินป่ามันบางป่ามันก็แข็งเนาะครับ มันก็งัดยาก ถ้าเอามีดมานี่บ่ได้กินขาดอกครับ
เจ็บเบิดเจ็บแขนเบิดเหรอ
ถ้าเอามีดมานี่ขานี่บ่ได้กินเลยแหละ ต้องเสียมหรือว่ามีดใหญ่ ยาวๆมีด จังสิได้กินครับถ้ามีดปาดขาเห็ดเขานี่คือสิบ่ได้กินดอกครับ นอกจากว่าดินสิอ่อนอีหลีถึงสิได้กินมัน ดึงบ่ออก
ออกอยู่
ขาด ดึงมากก็ขาด
คิด <laughs> ปวดแขน ใส่พลังงานแขนอย่างคักเลย
แต่หมู่นี่หมู่นี่มืออื่นบ่ออกเด้เพราะว่ามัน มันบ่มีจีหัวจรวด
แต่ปลาพุ่นน่ะจรวดออก
แม่นแต่ปลาแรกปลาแรกมีหัวจรวดแต่ปลานี่บ่มีหัวจรวด
งาเตะหัวจรวดเลยปลานั้น
ปลานี่มันตูมงาๆแล้ว
มันอาจจะแต่หมู่บ้านเนาะแล้วเขาบ่เห็นอ่ะ
อืม
แต่ออกอาจจะมีก็ได้
มันน่าจะออกตั้งเมื่อคืนนี่แหละมันตอนแลงน่าจะออกตั้งแต่เมื่อวานตอนแลงแหละคิดว่านะ
มันอาจจะออกก็ได้เพราะว่าเขาก็คาดเดาบ่ได้เนาะ เสี่ยง
มันออกเลยแต่มันบ่ได้ออกหม้องเก่าเอ้าโทรมาเนาะบัดนี้ หึเบอร์ไปเนาะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลใช่เบอร์ช่างต้นไหม
ช่างต้น หึ ชื่อต้นอยู่ครับแต่ว่าไม่
ไอ้ไอ้ช่างอยู่แล้วน้ำท่วมอ่ะที่จะทำที่เคยติดต่อกันไทยกับผมที่ผมเปลี่ยนเบอร์นะ
อ๋ออ๋อครับครับครับ
อืมอันนี้อยู่ไหนเนาะทำอยู่ไหน
อ๋อตอนนี้ผมอยู่หนองบุญมากครับ
นี่กำลังเตะออก
หนองบุญมากครับไอ้หนองบ้านไอ้โคราชเนี่ยเราเนี่ย
ครับไม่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 
ทำทำอะไรครับ
อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำมาเก็บเห็ด
อ๋ออ๋ออ๋อจ้าจ้า
เปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์นี่
พอดีผมเปลี่ยนเบอร์นะก็เลยโทรมาบอกนะว่าจะ
อ๋อ
ถ้าติดต่อผมเบอร์นี้เด้อ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเมมเบอร์ไว้
ครับครับโอเคครับ
อุ้ย
ครับครับ
อุ้ยกำลังออกขึ้นมาเลยนี่ นี่ข้างใต้ดิน อุ้ยไผ่ต้น
ไอ้ สันไทย
อืม อุ้ยนี่ พังหมดเลย อุ้ยกำลังพูกับขี้ดิน อืม เสร็จละ ตัดก่อนเสร็จแล้ว เดี๋ยว หมูนี่พี่น้อง นี่ พี่น้องเบิ้ง ชัดบ่ นี่หมูนี่ เอาตัด
โอ้
เอาต่อไปก่อนไม่ไปตัดต่อเองดอก
อ่ะ
ใส่พลัง
งัดงัดทั้งงัด
ใส่พลังเขียนอย่างครั้งเลย <laughs> ใส่พลังเขียนอุ้ย ฉีกเบิด
งัดลงงัดลง
บบสุดเด้เนาะ
งัดลงอันไล่ตั้งอย่าเป็นอย่าเป็นงัดไล่นอน เพราะมันซับหักขาด อืมพี่น้อง กำลังขึ้น
มันแปลกๆแน่เลย
กำลังขึ้นพี่น้อง งัด ดินแข็งแห้งเนาะครับพี่น้องป่านี่
สเต็ปปวดแขนเลยพี่น้องเอ้ยไม่เคยได้งานเห็ดหลายปานนี้เลย
ดินแข็งดินแข็ง แห่งอยู่แห่งอยู่ใต้คู่มันน่ะอันดินแข็งแข็งเลยเด้อพี่น้อง ถ้าอยู่ถึงร่องมันก็บ่เท่าใดดอกถึงคู่มันก็บ่เท่าใด ถึงร่องมัน ในร่องมัน ดินแข็ง เดี๋ยวเบิด
สเต็ปปวดแขนหมดแล้ว
เดี๋ยวมันบ่ถึกฝนก็บ่ตกน้ำแหละมันมีแต่น้ำค้างเนาะครับอันนี้เขาเอิ้นเห็ดน้ำค้างเนาะครับ บ่แม่นเห็ดฝนเลยครับนี่ เขาเอิ้นเห็ดน้ำค้างครับพี่น้องเบิ่งเปิดดินออกแม่นหมดเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิเก็บหินออกซื่อๆว่าสิได้งัดง่ายๆนี่พี่น้องแฮงเปิดแฮงเห็นบาดนี้
มันขึ้นบ่ได้
มันขึ้นบ่ได้ดินมันแข็งครับพี่น้องเบิ่งหากมันน่ะ
มึงอ่ะ มันขึ้นบ่ได้
นี่ หากมันงอมันขดหมดพี่น้องพี่น้อง
อุ้ย
มันขึ้นบ่ได้
ทางมุด มึง
อืม เบิ่งว่างอเป็นเลขแปดเลขเก้าเลยพี่น้องเอ้ยจักสิไปทางไหนงอไปทางไหน
อืม
เบิ่งว่ะ เบิ่งดิ เป็นสปริงเลยพี่น้อง
<laughs>
มันขึ้นบ่ได้เนาะ เบิ่งดิ งอละงังเลยเบิ่งดิพี่น้อง
อืม เฮ้ยมันกำลังตูมออกนี่ นี่นี่อย่างนี้
เฮ้ย เปิดก้อนหินแห้งพ่อ
อุ้ยฝุ่นกำลังขึ้น
พูนพี่น้องอยู่ข้างใน
ว้าย
นี่มึงมันจะถือเห็ด นี่
ดีหมดเลย
นี่
ดึงออกเลยนะ
ดึงมาหนึ่ง
นี่ดอกนึง
โอ้หัวมันเขาดอกเว้ย
ดอกใหญ่โพด
เอางานดอกนี้เบิ้งมีบ่ มันจะมีมูลอีกว่ามึงนี่ งานเบิ้งดอกนี้
บ่มีหมู
บ่มีหากมันหากมันหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
มาเอาตัวมาเอาตัว
เห็ดมันเป็นเห็ดน้ำค้างเนาะ
มีบ่นี่มีนี่ดิ
อืมอืม ตัวหน่อยก็มีอีก
อืม นี่ดินี่
นี่พี่น้องโอ้ย
นี่หัวรุดดินี่ นี่นะ
แมน พี่อีกไหม ดินนุ่มแมนบ่นี่ อืม
เป็นไง
ไปพี่น้อง เนาะเสียดายขามันเนาะพี่น้องเนาะมันหดมันโคตรหด ขามัน ปานสปริงเหล็กแปดเหล็กเก่ามีหมดพี่น้องเลย